โอ้ นี่ครับผม เนี่ยครับ พี่คนไทยเขาเทปุ๋ยนะครับผม นี่วันนี้มาเห็นจะๆ กันเลยนี่ โอ้โห นะครับนี่ โอ้ 이거 준 거예요. นี่ครับ โอ้โห นะครับ รอบหนึ่งใส่กี่กระสอบครับนี่ แล้วแต่ใช่ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้สนอง วรรณษาจะพาพี่น้องมาดูการทำนาในระบบเกาหลีใต้นะครับ เกาหลีใต้เขาทำนา เขาได้ข้าวปีหนึ่งนี่ต่อไร่ ไร่ละตันถึง 2 ตันเขาได้แน่นอน เขาใส่ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับผม ดูครับผม ข้าวเขางามมาก เสมอกันดี เสมอกันครับพี่น้อง เลี้ยวไปนี่เขียวปึ๊ดเลยนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับผม ผมจะพาพี่น้องย้อนกลับไปก่อนที่เขาจะดำนะครับ ว่าเขาใส่ปุ๋ยอะไรนะครับผม การทำนาของเกาหลีนี่ ผมบอกเลยนะครับว่า หรือว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ หลักๆ ปัจจัยหลักของการทำนาก็คือ จะทำให้ข้าวงามก็คือ ดินดี น้ำดี ปุ๋ยดี แล้วก็อากาศ ข้าวก็เกี่ยวกับแสงกับอะไรด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ไปดูนะครับว่า ก่อนที่เขาจะดำ เขาใส่ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งวันนี้มีคนไทยนะครับผม ที่มาทำนาที่เกาหลีใต้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับผม ทุกคนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยอะไรนะครับนี่ ปุ๋ยเย็น ปุ๋ยรองพื้น ทำไมถึงเรียกว่าปุ๋ยเย็นนะ มันมีเหตุผลอะไรไหม หรือว่ายังไง บ้านเรามีไหมแบบนี้
มีคล้ายกัน
บ้านเราก็มีใช่ไหม เนี่ยผมมาเจอพี่คนไทยนะครับผมเนี่ย เขามาใส่ปุ๋ยครับผม มาใส่ปุ๋ยรองพื้นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยสูตรปุ๋ยเย็นว่าซั่นว่า เขาทำแบบนี้ทุกปีใช่ไหมพี่ โอ้ นี่ โอ้ เนี่ย สูตรปุ๋ยนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับที่ผมลงไปคลิปก่อนนะครับ นี่ เนี่ยมันจะมีสูตรอะไร ไม่รู้บวกอะไรบ้างนี่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนี่ แล้วก็บวกสองอะไรนี่แหละ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับผม การทำนาระบบเกาหลีใต้ มีหลายอย่างนะครับนี่ ปุ๋ยมีหลายสีหลายเม็ดขนาดเลย น้ำเขาพร้อมนะบ้านนี้เนาะ โอ้ โอ้ แน่นอนอีหลีวะ นี่ครับ รถหว่านปุ๋ย โอ้ ตะเวนส่องตาเว้ย เอา เนี่ย รอบหนึ่งได้แค่นี้ ก็ไปกลับจบเลย ก็ใส่อีก โอ้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ นี่ครับผม เนี่ยครับ พี่คนไทยเขาเทปุ๋ยนะครับผม นี่วันนี้มาเห็นจะๆ กันเลยนี่ โอ้โห นะครับนี่ โอ้ 이거 준 거예요.
นี่ครับ โอ้โห นะครับ รอบหนึ่งใส่กี่กระสอบครับนี่ แล้วแต่ใช่ไหม เออ
네 개 했어? 네 개? 네 개?
ไปอีกครับ รอบละสี่กระสอบนะครับผม รอบหนึ่งสี่กระสอบ โอ้ นี่แปลงนี้ใส่สามลูก
ครับ
พี่พอจะรู้ไหมว่ามันกี่ไร่เนี่ย
ประมาณเกือบ 2 ไร่ครับ
นี่เกือบ 2 ไร่ใช่ไหม เขาเรียกว่าเป็นพยองใช่ไหม คือบ้านเราเรียกเป็นไร่ แต่บ้านนี้เขาเรียกว่าเป็นพยอง อะไรวะนี่แหละ 5,000 พยอง 6,000 พยอง อะไรประมาณนี้น่ะ โอ้ แกไปใส่ที่ไหนเนี่ยนะ
มีแปลงนู้นแปลงนึง
โอ้
หลายแปลงครับ เฉพาะที่ตรง
ครับ ขอบคุณมากครับผม โอ้ นี่ได้ความรู้เพิ่มนะครับนี่ ได้ความรู้เพิ่มนะครับ การใส่ปุ๋ยนี่ พี่เขาก็ทำงานกับเถ้าแก่ ทำงานที่นี่เลยนี่ ทั้งงานอะไร งานช่าง งานทำไร่ทำนา นี่ครับ คนไทยเราเก่งนะครับนี่ สุดยอดมากคนไทยนี่ ถอยเลยครับพี่ ถอยเลยครับผม ถอยเลยครับ ถอยเลย ขอบคุณครับ โอ้โห นี่เป็นปุ๋ยเย็นนะครับ เขาเรียกว่าปุ๋ยเย็นพะนะว่า ผมก็บ่รู้ว่าปุ๋ยเย็นคืออิหยัง พี่เขาเป็นคนกำแพงเพชรนะครับ เป็นคนกำแพงเพชร เขาก็ทำไร่ทำนากันทั้งปีนี่แหละ พอดีเขาก็คงจะเรียนรู้การทำไร่ทำนาของเกาหลีใต้ด้วยนะครับ นี่สุดยอดมาก คือตอนนี้แถวนี้เขาดำนากันนะครับ แปลงนั้นก็ดำแล้วครับนะ แปลงนั้นก็ดำเรียบร้อยนะครับ นี่ก็พอแล้ว น้ำพอแล้ว เขาจะดำ เขาก็เอาน้ำออกนะครับนี่ เปิดน้ำลงคลองเลยนะครับ ฝั่งทางนั้นเขาก็กำลังลงท่อครับพี่น้อง เขาเอาท่อปูนท่อหยังมาลง โอ้ย มันตะเว็นส่องตาเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมาเจอสูตรปุ๋ยอีกสูตรปุ๋ยหนึ่งว่าซั่น ปุ๋ยเย็นว่าซั่นว่า นะครับผม พอดีพี่คนไทยเพิ่นกำลังขนปุ๋ยให้เถ้าแก่ เออ นี่เก่งว่าคนไทยไหม ขับรถขับหยัง ขับรถขนปุ๋ยไปให้เถ้าแก่เป็นคนใส่ปุ๋ยนะครับพี่น้อง ก็เลยมาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยว นี่คลองน้ำเขา อันนี้ดำแล้วนี่ อันนี้ดำแล้วครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ใครที่จะทำนาบ้านเรานี่ หาปุ๋ยสูตรรองพื้นมาใส่ลองดูนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับผม มันมีตัวไหนบ้าง ก็ลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปุ๋ยรองพื้นนะครับผม เขาเรียกว่าปุ๋ยสูตรปุ๋ยเย็น นี่ครับพี่น้อง เบิ่งข้าวเกาหลีเด้อครับบัดนี้ อันนี้คือดำยังบ่ถึงเดือนนะครับ นี่ดำนา นี่ดำได้ยังไม่ถึงเดือน ดูข้าวครับผม งามมากครับ นี่คือเขาใส่ปุ๋ยสูตรที่ผมเอาให้พี่น้องเบิ่งไปเมื่อกี้นี่ ตามข้างคันแทนาเขาก็เอา นี่นะ เขาน่าจะตัดมื้อนี้นะนี่ เอาเครื่องตัดหญ้าตัดนะครับพี่น้อง เครื่องตัดหญ้าตัดนี่ บาง แต่ว่าคันแทน้อยๆ นั่นเขาเอายาฆ่าหญ้ามาใส่ครับพี่น้อง คันแทน้อยๆ เอายาฆ่าหญ้ามาใส่ เพราะว่านาแต่ละแปลงนี่ มันแปลงใหญ่มากครับนี่ แปลงนึงมันน่าจะเป็นไร่หรือไร่กว่าหนึ่งบ่นี่บ่รู้นะ ผมกะบ่รู้ แต่ว่าคันนามันน้อยเดียวนะครับ คันนามีน้อยเดียว เขาก็ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับผม นะ ฝั่งนี้ก็บ่รู้ว่าเขาสิจัดการแบบไหนนะครับพี่น้อง นี่คือนาของเกาหลีเขาทำนาระบบเกาหลีใต้นะครับพี่น้อง ปุ๋ยดี ดินดี น้ำดีนะ ก่อนทำนานี่ เขาใส่ปุ๋ยที่พี่คนไทยเพิ่นบอกว่าเป็นปุ๋ยสูตรเย็นพะนะ ผมก็เพิ่งเคยได้ยินนี่ครับว่าปุ๋ยเย็น ปุ๋ยเย็นนะ ปุ๋ยสูตรเย็นผมเพิ่งเคยได้ยินนะครับพี่น้อง นี่เบิ่งข้าวเขาเจ้านี่ ทำไมผมถึงต้องพูดเรื่องปุ๋ยทุกปี เพราะในแต่ละปี เขาจะใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละปีแต่ละปีนี่ปุ๋ยใส่บ่คือกันว่าซั่น ผมถามพี่คนไทยคนนั้นแล้ว ที่เพิ่นมากับเฒ่าแก่เขาน่ะ นะ ปุ๋ยแต่ละปีใส่ไม่เหมือนกันว่าซั่นนะครับ เขาจะหว่าน เขาจะเอาปุ๋ยนี่ลงก่อนนะครับพี่น้อง เอาปุ๋ยลงก่อนแล้วเพิ่นปั่นดินนะครับผม ปั่นดินแล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ พอถึงเวลาดำเขาก็มาดำนะครับผม เขาก็มาดำ นี่น้ำเขานี่ น้ำบ่มีขาดแล้วนะครับ พี่น้องเบิ่งนี่ น้ำนี่เขาจะให้มันบ่ถึง 10 เซนนั่น ประมาณ 5 เซน คือการปั่นดินนี่เขาจะเฮ็ดให้มันเสมอกันดีมากเลยนะครับ พี่น้อง แล้วผมสิบอกให้นะว่าคนบัดประเทศนี้นี่ รถปั่นดินของเขานี่ เขาทำใจเย็นมากนะครับ พี่น้อง คอยปั่นไปแล้วก็ทำเทือกไปนำ มอบไปนำ บ้านผมเอิ้นมอบ เสมอกันเป๊ะเลย นี่หญ้านำคันแทเขาก็ตัดออกนะครับ พี่น้อง นี่หญ้า บัดที่นี่พอเขาดำนาไปแล้ว พี่น้องจะสังเกตเบิ่งว่าบ่มีหญ้าเลย หญ้าในแปลงนานี่ ไม่ค่อยมี ไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาบอกว่า เขาใส่ยาคลุมหญ้ายังไงนะครับ นี่น้ำเขาจะให้มีแค่นี้ครับนี่ เพราะมันหลายมา มันก็ล้นออก นี่เขาก็จะเฮ็ดเป็นหม่อง เป็นน้ำล้นไว้นี่นะครับผม ถ้ามันหลายเกิน มันก็ไหลออกนะครับผม ถ้ามันน้อย เขาก็ปล่อยเขามาใส่ บางคนก็ว่า เอ้า ปุ๋ยมันบ่ไหลหนีบ่ คือว่าปุ๋ยนี่เขาผสมใส่กับดินแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง เขาผสมใส่กับดินเรียบร้อย นี่ อันนี้นี่ดำที่หลังนะครับ นี่ดำที่หลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้นาแปลงนี้คือดำทีหลังนี่ จะสังเกตได้ว่าไม่มีหญ้าเลยนะครับ มันก็ไหลออกก็จริง แต่ว่าก่อนดำนั้นเขาปั้นดินกับปุ๋ยใส่กันเรียบร้อยแล้ว มันเข้ากันแล้ว ถึงมันจะไหลออก มันก็ออกแค่ส่วนหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วที่สำคัญ ดินเขานี่เวลาโดนน้ำนี่มันจะนิ่มนะครับพี่น้องนะ แล้วน้ำเขามันหน่อย เวลาใส่ปุ๋ย มันก็ได้กินเต็มที่ครับพี่น้อง บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาคือจั่งภาคอีสานบ้านผมนี่ ผมบ่เปรียบเทียบภาคอื่นละ ภาคอื่นเพิ่นก็เฮ็ดระบบของเกาหลีคือกันละ หรือเผลอๆเกาหลีอาจจะเฮ็ดเลียนแบบประเทศไทย ก็บ่รู้ครับ อันนี้บ่รู้เด้อ ทางภาคกลางภาคเหนือนี่เพิ่นก็ดำกล้าน้อยแบบนี้คือกัน รถดำคือกัน แต่ภาคอีสานบ้านผม ถ้าจะมาใส่น้ำน้อยๆแบบนี้ ผมว่ามื้อเดียวก็เบิดครับนี่ คราวเดียวก็เบิด แต่ของเกาหลีดินบ้านเขานี่ มันบ่เบิดง่ายนะครับพี่น้อง น้ำบ่เบิดง่ายนะ ถ้ามันเบิดปุ๊บ เขาก็มาสูบน้ำใส่อีก ถ้าพื้นที่ไหนมันสูงกว่าน้ำ แต่พื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ นาแปลงนี้มันต่ำกว่าน้ำครับพี่น้อง เวลาเขาจะเอาน้ำเข้า เขาก็จะล้มท่อตรงนี้ลงนี่ นี่ ล้มท่อตรงนี้ลงปุ๊บ น้ำเข้านาทันทีปุ๊บ น้ำเข้านาทันทีนะครับผม นี่ นาแปลงนี้นี่มันสูง สูงกว่าน้ำ แต่ว่าน้ำมันจะเข้าฝั่งนู่น ฝั่งนู่นน้ำสูงกว่า ทางนี้เป็นทางน้ำออกนี่ นี่เพิ่นจะเฮ็ดหม่องให้น้ำออกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเบิ่งนะครับเด้อ นี่น้ำบ้านเพิ่นมันบ่อึดบ่อยาก เขาจะเอาน้ำคลุมหญ้าไว้เลยนะครับพี่น้อง แล้วเขาก็จะใส่ยาคลุมหญ้า ใส่ยาคุมหญ้าลงไปด้วยเวลาดำนะครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะอัพให้พี่น้องดูนะครับว่า เขาใส่ยาคุมหญ้าแบบไหนนะครับ ผมอยากให้พี่น้องคนไทยเฮาได้เห็นว่านี่คือการทำนาแบบเป็นระบบที่ดีมากๆเลย นี่ครับพี่น้อง น้ำเข้าฝั่งพุ้น พุ้นอยู่ฝั่งทางนู้น เพราะว่ามันหลายมาปุ๊บมันก็จะไหลออกนี่ มันจะล้นออกนี่ คันแทกันน้อยๆ เขาเอายามาฉีดเอาก็จบข่าวเลย นี่เขาปลูกของใส่เรียบร้อย เนี่ยน้ำคลองเนี่ยปลูกของเบิดเลยนี่ น้ำข้างคันแทนี่ ปลูกถั่วปลูกเธอเรียบร้อย เดี๋ยวหม่องที่ผมยืนจักหน่อยเขาก็มาปลูกของใส่นะครับ บ่ให้พลาดอยู่แล้วนะครับ นี่คลองก็เป็นคลองปูนทั้งเบิดเลยนะครับพี่น้อง นี่คือการทำนาระบบเกาหลีใต้ เขาใส่ปุ๋ยอะไร นะครับผมสูตรปุ๋ยก็คือให้พี่น้องได้เห็นไปแล้วลองไปหาเบิงช่วงนี้เป็นการทำนา เมืองไทยเขากำลังทำนาแต่ว่าภาคอีสานบ้านผม ตอนนี้ก็ หว่านเข่าครับผม หว่านเข่าแห้งหว่านเข่าแห้งแล้ว ฝนตกมาท่วม จักสิตายจักสิยั่งจักสิเน่าหื้อบ่เน่าก็บ่รู้เลยเม็ดเขาครับผม นะก็ตามมีตามเกิดภาคอีสานบ้านผมนะครับเด้อ ภาคอีสานบางจังหวัดบางพื้นที่เพิ่นก็บ่ได้แล้ง แต่บ้านผมนี่รอฟ้ารอฝนอย่างเดียว มันบ่ได้มีระบบน้ำคือของเกาหลีเขานะครับผม แล้วก็เป็นดินทรายพร้อมสิมาใส่น้ำหน่อยๆแบบนี้ก็คงจะ บ่ไหว แต่ว่าก็อาจจะปรับปรุง ก็อาจจะมีวิธีปรับปรุงหรือแบบใดก็ยังบ่รู้เลยนะครับพี่น้องแต่เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งว่า นี่คือ การใส่ปุ๋ยของประเทศเกาหลีใต้แล้วก็จัดการน้ำเขาจัดการแบบใด นะครับเรื่องมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ คลิปนั่นคนกำลังเบิ่งหลาย400,000 กว่าแล้วนะครับผม คลิปตั้งแต่2 ปีขึ้นหลังการทำนาระบบเกาหลีใต้ นะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ถ้าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสนองวรรณษาให้ผมได้อัพคลิปดีๆมีประโยชน์ให้พี่น้องคนไทยได้เบิ่งนะครับเด้ออยากให้พี่น้องคนไทยได้เห็นสิ่งดีๆ สิ่งที่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยเขามีระบบที่ เป็นระบบดีมากๆนะครับผมมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคน ปลอดภัยจากโรคโควิดกันทุกคน นะครับผมสนองวรรณษาจะไปธุระแล้ว ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
차 아니요, 큰 차요. 무슨 씨, 자기네 거 조금 크다고 하지 조그만 차래.
อย่าคุ้มอย่าเพิ่นจะใส่ในเครื่องนะครับ
표준이요 이게.
ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยว
차요. 아이씨.
เอานี่ ให้เขาใส่นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะใส่แบบใดนะครับเด้อผมก็เพิ่งมาเห็นปีนี้แหละได้มาดำนาน้ำเพิ่น